สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมีภารกิจไปที่เตรียมอุดมพัฒนาการสักแป๊บหนึ่งนะสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะจบนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะไปประเด็นเรื่องน้องหยกนี่แหละนะครับ คือวันนี้ไม่ได้ไปในฐานะนักการเมืองนะครับ ไปในฐานะ คุณครูเก่านะฮะ ผมก็เคยเป็น คุณครูพิเศษที่โรงเรียนจิตรลดานะฮะ เมื่อปีอะไรนะปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษหลายโรงเรียนด้วยกันในโรงเรียนรัฐบาลนะครับซึ่งเตรียมพัฒน์เนี่ยผมก็เคยสอนหนังสือที่นี่แต่นานมาแล้วนะครับ นานมาแล้ว ก็วันนี้ก็อยากจะ คือเอาง่ายๆเนี่ยก็อยากให้ ไม่อยากให้เด็กเนี่ยออกสู่ระบบนอกระบบนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะไปมีมีอะไรไปมากกว่านี้เราก็ต้องให้อภัยนะ ต้องให้อภัย ก็ต้องไปคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับกรุงเทพมหานครเมื่อเช้าก็คุยกับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่เป็น กรรมการสถานศึกษาอยู่นะฮะก็จะหาทางออกอย่างไรที่จะทำให้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วก็ นักเรียนก็ได้เข้าใจในกฎระเบียบของโรงเรียน แล้วก็ตัวโรงเรียนเองก็เข้าใจในสิทธิเสรีภาพที่มันมี มีจำกัดนะนะมีจำกัดเพราะว่าทุกสังคมมันก็จะมีระเบียบวินัยของมันอยู่นะฮะในบริษัทในโรงเรียนในพรรคการเมือง ในสถานที่ราชการในส่วนราชการเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอะไรอารุ่มอร่วยกันได้เนี่ยผมก็ จะเป็นแค่ตัวกลางในการประสานที่ทำให้ น้องหยกกับโรงเรียนเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้แล้วก็เด็กเนี่ยไม่ต้องออกนอกระบบการศึกษา ซึ่ง เยาวชนเนี่ยทำผิดได้ทำผิดพลาดได้ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ควรให้อภัยนะครับซึ่งน้องหยกเองเนี่ยเขาก็รุ่นลูก อ่ารุ่นลูกผมอะรุ่นลูกคนโตของผมเลยรุ่นลูกเลยเพียงแต่ว่าลูกของผมก็ จะมี ข้อถกเถียงกับพ่อแม่บ้างแต่เราก็ต้องอธิบายด้วยความเข้าใจแล้วก็ใจเย็นนะฮะใจเย็น แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเขา ได้แสดงความคิดเห็นเพราะว่าเด็กนักเรียนสมัยนี้การแสดงความคิดเห็นก็ต้องแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็อย่าไปชักจูงเพียงแต่ว่า เอาเหตุเอาผลเอาหลักฐานเนี่ยให้เขาดูนะฮะแล้วเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่เป็นหลักฐานพยานทางวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับ เอ่อลูกศิษย์เนี่ย คือสมมุติถ้าเป็นลูกศิษย์พี่เต้เนี่ยก็เรียนเก่งทุกคนนะครับสอบติดหมอติดแพทย์เยอะแยะนะฮะเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอก็เยอะแยะนะครับไอ้ผู้ว่ายังไม่ถึงนะฮะถ้าเป็นรุ่นลูกศิษย์นะยังยังไม่ถึงนายอำเภอน่าจะเป็นข้าราชการนะน่าจะรับราชการนะครับ ส่วนเป็นติดหมอติดแพทย์เนี่ย ติดกันเยอะนะฮะติดกันติดกันเยอะเอาง่ายๆเยอะแล้วกันลูกศิษย์ผมมาเยอะนะครับส่วนเรื่องโดยส่วนใหญ่เนี่ยลูกศิษย์ไม่ได้มาเล่นการเมืองไม่ได้มาทำการเมืองแบบผมนะครับ อ่าฮะ ส่วนผมเองเนี่ยที่สอนลูกศิษย์ได้ก็เพราะว่า เป็นทั้งมาผมผมผ่านมาทุกรูปแบบในระบบทุกสังคมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กอาชีวะเด็กเรียนนะฮะ คือสมมุติถ้าน้องหยกเป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยก็ต้องได้ที่หนึ่งเหมือนผมสิถูกป่ะตอนมสามผมก็ได้ที่หนึ่งอ่ะ นะฮะได้ที่หนึ่งนะครับ สอบเข้าก็ ลำดับต้นๆนะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้เก่งแต่เราขยันอ่านหนังสือ ขยันอ่านหนังสือ เอ่อมีลูกศิษย์ที่เป็นเตรียมทหารเมื่อก่อนก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารด้วยครับส่วนใหญ่ก็ร่างกายแข็งแรงนะฮะ ร่างกายแข็งแรงนะฮะ คือในมุมของผมผมก็มองในฐานะครูกับศิษย์ในฐานะพ่อกับลูกนะครับแล้วก็มีความเข้าใจในบริบทของโรงเรียนเรื่องกฎระเบียบวินัยนะครับเพราะว่าผมก็เคยทำตัวที่นอกกฎระเบียบวินัยเหมือนกันนะครับ อ๋อเขามาส่งของครับด้านหลังฮะเขามาส่งของครับ เขามาส่งของครับไม่ได้ น้องพงษ์พัฒน์ไม่ต้องห่วงฮะเขามาส่งของที่บ้านพี่ไม่ได้มีอะไร เอ่อผมจุดยืนนะฮะจุดยืนก็ มันขึ้นกับมุมมองอ่ะคือสมมุติถ้าเราเอาประเด็นการเมืองเนี่ย มันก็จะไม่จบแต่ถ้าเราเอาประเด็นเรื่องอนาคตของเด็กเนี่ย ผมว่ามันก็จะจบนะเพราะว่าถ้าอนาคตเด็กมันก็มีส่วนสำคัญนะ คือเด็กคนหนึ่งสมมุติถ้าเขาคิดได้เนี่ยเขาก็จะเป็นแพทย์เป็นวิศวะ แล้วก็ เป็นนักปกครอง เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเขาก็สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ในอนาคตนะ เป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรอะแค่ตั้งใจ แล้วก็ใฝ่ดีเรื่องเดียวเนี่ย รักดีหามจั่วรักชั่วก็หามเสาเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังยึดเหนี่ยวได้นะฮะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด มันก็จริงนะเพราะว่าโดยปกติผู้ใหญ่จะตัวเล็กกว่าเด็ก เวลาหมามันจะกัดหมามันก็กัดผู้ใหญ่ก่อนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เดินตามผู้ใหญ่เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าประเทศเรามันมีทั้งคนรุ่นรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่รุ่นใหม่มากนะครับเพียงแต่ว่าเราจะหาจุดร่วมตรงตรงจุดไหนที่จะไปด้วยกันได้นะฮะไปด้วยกันได้ ส่วนหนึ่งหนึ่งสองนะฮะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเจรจาเรื่องการเข้าเรียนของน้องหยกให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนเรื่องคดีความของน้องหยกเนี่ยผมต้องขอคุยกับน้องหยกสักหน่อยว่าน้องหยกมีทัศนคติแบบไหน แล้วก็พี่ก็จะอธิบายนะฮะพี่ก็อธิบายตรงจุดนี้สมมติถ้าทำความเข้าใจได้เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันหาทางออกของมันได้นะฮะด้วยสันติวิธีนะครับ เวลาผมเป็นครูเนี่ยสวมบทการเป็นครูเนี่ยผมจะใจเย็นมากนะฮะ จะใจเย็นมากแล้วก็ ให้อภัยนะครับ แล้วก็มองประโยชน์ ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง อย่างอย่างถึงอย่างไรในเยาวชนเนี่ย เขาก็เป็นประชาชนในประเทศไทย แล้วถ้าเขาเป็นเยาวชนที่ดีเนี่ยเขาจะสร้างประโยชน์ให้กับ ส่วนรวมได้มากพอสมควรรวมทั้งครอบครัวเขาด้วยนะครับ ไม่มีไม่มีพริกติดฟันนะครับไม่มีพริกติดฟันนะครับ ก็ คุยกันเรื่องอื่นนะฮะคุยกันเรื่องอื่นนะฮะเพราะว่าเพลินว่าผมรอน้องอีกสองคนที่จะไปด้วยกันที่โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการ ที่พัฒนาการนะฮะเพราะว่าได้ประสานงานกับท่านผอ.โรงเรียนไว้แล้วนะฮะประสานไว้แล้วนะครับผอ.ก็ยังตึงๆนิดนึงนะฮะตึงๆนิดนึงนะฮะตึงๆนิดนึง แต่เดี๋ยวทำความเข้าใจกันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คือเรื่องคดีความของน้องๆเนี่ยถ้าถ้าผมได้ ได้พูดคุยแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจ ได้ปรับทัศนคติทุกอย่างน่าจะดีขึ้นครับผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น คือเรื่องนี้ผมเคยเคยพานักเรียนพอจะจำกันได้เมื่อเมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วเนี่ย ผมได้พานักเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีจำนวนประมาณห้าสิบเจ็ดคน ได้เข้าเรียนใน ไอที่คลิปในไวรัลอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ ไอ โอ อ่า ไอ โอ ฝั่งด้อมส้มทำไว้อ่ะ คือเขาเขาทำก็ดีนะฮะเขาจะได้ทบทวนความจำว่าผมทำอะไรให้กับ นักเรียน อ่ามสามขึ้นมสี่บ้าง เหตุการณ์ในวันนั้นคือตอนนั้นเนี่ย มีนักเรียน บดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีเมื่อปีห้าห้าตอนนี้เขาเรียนจบกันหมดแล้วนะครับเขาเรียนจบกันหมดแล้วนะครับเขามาร้องเรียนกับผมว่าเขาไม่ได้เข้าเรียนเนื่องจากว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าแปะเจี๊ยะ นะครับ แล้วก็มันมันติดเรื่องเงื่อนไขพิเศษแล้วก็ เดิมทีเนี่ยมสามขึ้นมสี่เนี่ยอย่างเช่นมสามเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบหกห้องมสี่เหลือประมาณสิบสองห้องอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เด็กมสามเดิมที่จะขึ้นมสี่จะต้องถูกเอาออกนอกระบบไปประมาณสี่ห้องด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเขาจะมีการกำหนดเกรดเข้ามาเกี่ยวข้องว่าต้องเกิน สองจุดเจ็ดห้า ถึงจะได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือสมมติถ้าต่ำกว่าเนี่ย ก็ ต่ำกว่าก็จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่ำกว่าก็จะมีปัญหาเราต้องสอบเข้าใหม่ ต้องสอบเข้าใหม่ ก็ทำให้ เด็กเงื่อนไขพิเศษที่เขาบริจาคเงินเนี่ยได้เข้านะครับแล้วก็จะมีเด็กที่เขาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนบดินทร์เนี่ยไม่ได้เข้าที่เป็นเด็กพื้นที่บริการตั้งแต่ม หนึ่งนะฮะเขาก็มาร้องเรียนกับผมผมก็พาไปร้องเรียนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ อ่า พอไปร้องเรียนเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันมันเขาเขารับเด็ก เด็กที่เงื่อนไขพิเศษเข้าหมดแล้วจนไปไปทับพื้นที่เด็กปัจจุบันนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ปรึกษาหารือกับท่านรัฐมนตรีแล้วก็เลขาสปทณสมัยนั้นชื่อท่านชินภัทรภูมิรัตน์นะฮะแล้วปรากฏว่ากติกาการขึ้นม สาม ขึ้นม สี่ ขึ้นเด็กเก่าม สาม ขึ้นม สี่ เนี่ย มันไม่เคยมีกติกาที่จะมาระบุว่าให้เอาเด็กเก่าออกแล้วเด็กใหม่เข้าแล้วมาติดเงื่อนไขพิเศษผมก็บอกว่าตรงนี้มันผิดรัฐธรรมนูญมันผิดพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับเพราะมิฉะนั้นผมก็จะฟ้องนะครับเจรจาไปเจรจามาเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เด็กบดินทร์เก่าม สาม ขึ้นม สี่ จากร้อยกว่าคนเนี่ยก็สามารถเข้าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีได้ห้าสิบเจ็ดคนด้วยกันนะฮะห้าสิบเจ็ดคนด้วยกันนะฮะ แล้วก็กติกาเนี้ยในโรงเรียนแข่งขันสูงประมาณสามร้อยหกสิบหกโรงเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ม สาม ขึ้นม สี่ ทั้งหมดเนี่ย ปีนั้นประมาณ สี่หมื่น คนด้วยกัน แล้วกติกาเนี้ยก็เป็นกติกาที่ทำให้ม สาม ขึ้นม สี่ เดิมเนี่ยสามารถขึ้นอัตโนมัติโดยแค่ไปสอบแล้วก็แยกแยกแยกเป็นสายวิทย์สายศิลป์สายศิลป์คำนวณพวกเนี้ยโดยที่เด็กเก่าเนี่ยได้ขึ้นทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงการศึกษาหรือเรียกว่าค่าแป๊ะเจี๊ยะเลยแม้แต่บาทเดียวเป็นระยะเวลากว่าสิบกว่าปีจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้มีเด็กได้อานิสงส์จากม สาม ขึ้นม สี่ ในโรงเรียนแข่งขันสูงเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนคนด้วยกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ด้อมส้มหรือใครก็ตามที่เอาคลิป ที่มีอาจารย์กวีชาติถกเถียงกับผมเนี่ยอยู่ในคลิปเนี่ยนี่คือเต็มๆมันคือแบบนี้นะฮะนี่คือข้อเท็จจริงตามเอกสารราชการ ผมก็ยังภูมิใจนะปัจจุบันนี้ว่าผมสามารถทำเด็กม สาม ขึ้นม สี่ ได้อานิสงส์จนถึงปัจจุบันเกือบล้านคน ซึ่งมันเยอะมากนะปีละ สี่หมื่น คนน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เกือบล้านคนนะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าหก แสนคนเพราะปีละ สี่ห้าหมื่น คนนะฮะปีละ สี่ห้าหมื่น คนสิบกว่าปีตั้งแต่ปีห้าห้าทั้งหมดน่าจะ สิบสองปีแล้วน่าจะสิบสองปีแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจจนปัจจุบันว่าผมไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรนะฮะเป็นแค่อดีต ครูสอนโรงเรียนมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยแล้วก็อดีตครูพิเศษโรงเรียนจิตรลดาทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะฮะ ทำให้เด็กได้มีสิทธิในการเข้าเรียนหนังสือโดยที่ ไม่ต้องแบ่งชนชั้นวรรณะอะไรอย่างนี้เป็นต้น โดยไม่ไม่ต้องจำกัดเกี่ยวกับเรื่องก็ต้องมีเงินบริจาคมากบริจาคน้อยเพราะสมัยก่อนเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยต้องบริจาคประมาณ สองแสนห้าหมื่น สามแสน ห้าแสน นะฮะแล้วคนยากคนที่คนยากคนจนที่อยู่โรงเรียนพื้นที่บริการเขาก็ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ แล้วก็ยังมีอีกหลายเคสที่ผมช่วย นะฮะแล้วก็ไม่เป็นข่าวนะฮะส่วนเคสนั้นเป็นเป็นเคสที่เป็นข่าว แล้วก็ในส่วนของน้องหยกเนี่ยผมก็คิดว่า ผมจะทำความเข้าใจให้กับ โรงเรียนแล้วก็ตัวน้องหยกเองแล้วในส่วนของคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมคิดว่า ผมต้องทำความเข้าใจกับน้องหยกก่อน แล้วก็คิดว่าน่าจะมีทางออกที่ดีโดยที่น้อง น้องก็ได้ปรับปรุงตัวด้วย เข้ากับโรงเรียนนะฮะได้เรียนหนังสือ แล้วก็คดีความต่างๆก็จะ เขาเรียกว่ามันเบาบางลงเบาบางลงน้องก็จะได้กลับเข้าสู่ระบบ การศึกษาเรียนจบ สอบเอนทรานซ์เข้าหมอ เข้าแพทย์ เข้านักปกครองหรือนะรัฐศาสตร์หรือการเมืองระหว่างประเทศก็ว่ากันไปน้องจะได้มีโอกาสที่ดีในอนาคตแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในภายหลังได้ไอ้ตรงจุดเนี้ย น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ เยาวชนที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ ผมก็คิดว่าน้องหยกเนี่ย ก็เหมือนกับ ลูกสาวผมคนหนึ่งเพราะว่าอายุเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันก็ผิดได้นะฮะแต่ก็แก้ไขขอให้มีเข็มทิศแนะนำน้องในทางที่ถูกต้อง ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองโรงเรียนแล้วก็ส่วนรวมนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้น นี่ก็เป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่งที่ หน้าที่ความเป็นครูนะ ครูก็ต้องอภัยให้อภัยศิษย์นะฮะ ผมเคยเจอลูกศิษย์ที่ดื้อมากกว่านี้เยอะนะครับตีรันฟันแทงมากกว่านี้เยอะนะครับ ไม่ได้ขนาดแค่ปีโรงเรียนฮะมากกว่าปีโรงเรียนด้วยกันและสามารถคือทั้งคือมากกว่านี้เยอะนะฮะแต่พอผมอบรมบ่มนิสัยเขาเขาก็กลับเข้าลู่ เรียนจบวิศวะไปแล้วหลายคนนะฮะกลับเข้าลู่ น้องชานนท์วันเกิดแล้วก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็น เป็นสมาชิกในครอบครัวที่ดีนะครับ เป็นสมาชิกที่ครอบครัวที่ดีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติและประชาชนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวได้ความยังไงหลังจากที่คุยกับ ท่านผอ.โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะฮะ ได้ความยังไงก็จะมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทราบ ก็จะพยายามเต็มที่นะฮะ มากน้อยยังไงก็พยายามแล้วนะครับขอบคุณครับ